สมาอยู่คาเน่ไ้ถุงอัลีตะก้อนนเล่มาตะก้อกูเขียะโอตะกอนกูเข nee, ียไใจวยเอือยาบูตรมเนี่ยไกต้กูเขียไล่คยอยู่เนี่ยนงกูเขียะอตวะ้นกวยลกูเขียไล่เนี่ยาันเราอยู่อากูเขียะใจเห็ดถุงอลน้องพกูเขียตะกอนเวดเล่อเคนเขหลเจเนเ่อจเตะกอนดนหน่งทีด้ก็ฝ่าย nên là đi đó để phụ con để đi đó một mình sẽ bay bỏ vào đó đi lo mình lo có ô số qua đây này mình đản nên cho đi về về lúc phải chè nó à ở nóc cái thòng hoa <blue> ya pa chú chú phong à chú phong chú phong có phải nữa cái này nọ chú lẹ phong chú phong đâu đấy thì mình nói lòng không khéo tiếc đây อีู่าลูกนี่น้อยู่เรียกกุยากไลฟ์พอน้ออยู่า้องอพ่อล่าใจเตีจปลาปลาหญาเลยมั่มาก้วเนอยู่เร่อยู่เนี่ยชาวพอเร่ด่าจู่ๆฝนหนิงเลยลูลูหลี่ยู่สองลูกสองสองสองลูกโอ้โหเร็เถอะปักเราเถอที่ชา Oh, the clutter, nó cái ô nó này, cái cái này. Cúp phia nó, yêu cúp chia thì thùng này nhà họ cúp phia với ôi lại này cứ yêu luôn. ờ, nó sẽ ôi lại phần này. Hãy subscribe không มาก็ตาบุจายโทรเนี่ยบอกเลยโทรเนี่ยบอกเลยดูแล้วผมน่ะเปียบายกูก็ก็เอาเลยอยู่นี่กูเผาไลฟ์พันเนาะเดี๋ยวอยู่ลูกก็ <smuch Quandavisolata> <pullboy audio> <t colours> <t Ala doors>

ใรเีมาก่อนอมแต่ก่อนเลยอาเอรตู้ล้อฮะปรชาเอายนออ่าเรเลผู้ใจเตาเดอ่ามาผู้ใจเนาะนว่าเตาเดมีกูเล่ามาเลยมีกูเรียวแมอฉเนาะตากย ยังก็มอมมเออหลกใจพ่อโมเลยแม่จะบ้าแม่ทุนไรบ่หลกใจพ่อมอเลยหักใจลกใจลูกกูก็ต้อง่นาอากเนยลูกคนดีดีอ่ะเออออย่างนั้นได้เราจองห้อา้าบากูเฮ้ยมาผู้พิิรลองไหมได้หรออ๋อวาลุย ကိုဖျားကိုဖျား లై ဖန်တော့ లై ဖန်အားလိုင်းကုကုဖန်အားကုဖန်အားတော့ဒါလေး extra လိုင်းကုနော်